สวัสดีค่ะ อยู่ช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ วันนี้รถเกี่ยวเข้ากับมาแล้วค่ะ เอฟ ซี มาแล้วมาแล้ว หลังจากที่ถามกันเยอะว่าขายหรอรถเกี่ยวไปไหนทำไมไม่เห็นรถเกี่ยวทำไมไม่เห็นสปไปเอารถเกี่ยวเลย มื่อนี้ก็เอามาส่งและจ้า มามา ไป ไปไป ถอยไปเลย ไป ยาวไปเลย ถอยไปอีก อ่ะ ถอย
อ้วนไผ
อ้วนส่งเด็กน้อยนักเรียนแหมบ้านโกนแหม
เอาเป็นหยัง
ก็ยามมื้อเช้าสิออกมารับนักเรียนกับบ้าน อันใดเจ้าของเป็นหยังคือบ่หมุน ไปเย็บตัดมือขาดออกเอา มันบ่แม่นขาดมุนบัดนี้ไปหาหมอเขาเลยตัด นิ้วไหม
โอ้ยเอียงก็พันอายะเถอะ <laughs> มันหอดบรโยนเข้าไปนั่น หอดบ่ หอดกระดัก อุ้ย ปาดปูน มุนเบิด
สู้บ่ไหวเลยวะพวกคักแคกแคกแคก
โซ มีผู้ใดสิให้รีวิวโซบ่ เป็นตะมุมปีนี้บ่ละอาจารย์ ปาดสนิมขึ้นเบิดเหรอ
ขายครับขายเลย
น้ำอะไรมันหยดวะ
นะ
เนี่ย
น้ำมันออกจากนี่แล้วน้ำมันนี่เลย
น้ำออกจากเนี่ย
อืมอืม
น้ำอะไรอ่ะ
โอ้ยมา
ฮ้อน อันนี้เอาไปทำอะไรมามั่งคะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ บ่ฮู้คือกันครับ
ไม่ไปปิดไปปิดน้ำมันไว้ไหม ปีนขึ้นไปปิดน้ำมันไว้ก่อน
บ่ปิดก็บ่เป็นหยังแล้ว
เป็นว่าเป็นก็ไปปิดไว้ก่อนมันสิเป็นหยัง ไม่มีนาให้ลองสักร้อยไร่เหรอ
มีอยู่
ไปหาสิ ปีจอดขู่กันเลย รถใหม่กับรถเก่า ถามว่าขนาดต่างกันไหมบอได้ละ ท่อๆกันดีนะแต่ว่าอันนี้มันสูงกว่าซื่อๆ
อืมบ่ซ้ำๆกันเลยถ้าเทียบกับหลังคาพับอุ้มคันนี้สูงกว่าอีก
เอาอันนั้นมันบ่ทันได้กลางอุ่มเนาะ
แม่นอยู่
สีเขียวกับสีส้ม น่าจะเป็นสีแดงเนาะ เขียวแดง โอ้เหลืองแดง เขียวแดง
เหลืองแดงไฟเหลือง
ไม่น่าจะเป็นสีเหลือง
อืม
เหลือง แดง
เหลืองส้มแดงกับยันมาเลย ยามา
<laughs> แล้ว ไปซื้ออันนี้มาใส่เลยเนี่ย อะไรเกาะ ท่อแป๊บ ซื้อท่อแป๊บมาใส่นะ อีหยังนั่นดำๆ เขาตัดอีหยังดำๆอยู่ทั้งคอ
ที่นี่อาจจะได้เฮ็ดดีหลายอย่าง
เฮ็ดหยัง
เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนหยังนี่แหละ
บ่ทันแล้วอยู่ ตายละสิเอาเงินไสมีผู้ใดมีให้กู้เงินบ่
มีผู้ใดรับจำเมียบ่ครับ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
จำเมียแหน่ได้บ่
จำไม่ได้เหรอ โตจำเฮาบ่ได้ติ โตจำ <laughs> นั่นเด้อยู่นำแขนนี่น้อยๆนั่นเด้
อืมเห็นแล้วเตรียมตัวโลด
<laughs> จอบแต่สิจำอย่างเดียว ไม่เห็นกันตั้งครึ่งปี แม่นบ่วะ โอ้ค่อนปีพู้นนะ นี่แม่มันหยดลงมาอีกแล้วมันน้ำหรือว่ามันเป็นน้ำมัน
น้ำกระดมเบิ่งที่หลังนี่นี่มันออกจาก
บ่ดมเด้อว่าผู้ใดสิเป็นบ้าดม
แถวนี้แหละ
ไม่ได้โรคจิตขนาดนั้นบอกว่าให้ขึ้นไปปิดน้ำมันไว้
บ่ปิดก็บ่เป็นหยัง
แต่ดังยัง ได้บอกเขาไหมว่ามันไม่ดัง
ยัง ล่มมั้งเดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
ซื้อมาติดให้อันดังอยู่สามมือ อีพ่อกู หัวบัดนี้แม่ ไอ้ในบินที่มาทำไฟนี่ไฟอะไร
ไฟไม่ใช่
ไฟรถนี่นะ
อืมนี่มั้งเปลี่ยนอันนี้ไหม
มันเป็นเอียง มันขาด อะไรอะมันคืออะไร
ส่วนร้อยมัน โอ้อันนี้ไฟมัน
ปาดเบิง น้ำขี้สนิม เป็นห้อยอยู่ สนิมมันคือขึ้นคักขึ้นแน่ท่ะ
ตากฝนเนาะ
บื้อมึงไปเอาขี้หินบ้านเขามาพร้อม
อืมดินเหนียวเนาะ
หรือว่าขี้หินบ้านเฮา
บ้านเฮานี่
ขี้หินโคราช <laughs> เอาหอดหินเข้ามาเบิ่งคือเม็ดเขาจนว่าปง <laughs> เขาจนว่างอกล่ะ ลมมันโฮมมันไปใส่ปะ
พูด เอาตัดเฮ็ดแนวอื่น
หาเห็ดบาปมันยามฝนตกฝนหยังก็พอได้ กั้งห่มกั้งหยังอยู่โดย นี่บ่ได้ขายเด้อบ่ได้ว่าขายไปแล้วเหรอ สัปเหร่อขายรถเกี่ยวคันเก่าเหรอบ่ได้ขายเด้อจ้า กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ปีนี้ละเฮาสองคันเลย จวดจาด ถ้าเบิ่งปีนี้นี่ สิรุ่งหรือสิร่วง <laughs> ไปละค่ะ เอฟ ซี บ๊ายบาย